ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ เราเรียกกันว่าไผ่ตงลืมแล้ง ตงลืมแล้งหรือว่ากิมซุง ในสวนมีอยู่ ร่วมยี่สิบกว่ากอ ตรงนี้เป็น ถนนรอบๆสวน จะปลูกเป็นกิมซุงไว้เกือบทั้งหมด ที่เป็นแนวขอบรอบนอก ปลูกไว้ริมคลองไส้ไก่ที่เห็นข้างหน้า การปลูกกิมซุงไว้ตรงนี้มันก็เป็นผลดีอย่างหนึ่งก็คือ ช่วยแก้ปัญหาพวกเพลี้ยกระสอบ หรือบุคคลที่เราไม่พึงประสงค์เขาต้องการหน่อไม้ เขาเข้ามาเนี่ยเรา เข้ามาปุ๊บเขาก็เจอหน่อไม้พวกนี้เขาก็ตัด เราห้ามกันไม่ได้นิสัย ทุกพื้นที่ เป็นนิสัยของคนไทยเพราะเรา เราอยู่ในสังคมชนบท ไม่ต้องขอไม่เป็นไรถ้าเจอค่อยขอ จะเห็นว่าหลายๆหลายๆต้นที่โดนตัดเนี่ย ส่วนมากไอ้เจ้าของสวนไม่ได้ตัดไม่ได้เอาไปกินหรอก ส่วนมากจะเป็น ผู้แปลกปลอมเข้ามา เพราะฉะนั้นอพอเราเห็นแบบนี้ก็ต่อไปก็ จะเอาไอ้กิมซุงเนี่ยมาไว้ในรอบๆสวน เป็นด่านแรก ให้ คนที่ว่า เขาเข้ามาโดยไม่บอกกล่าว ได้ทำมาหากิน เอาไปแกงมั่งเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ นี่คือกุศโลบายในการที่จะวาง แผนการปลูกกิมซุงหรือว่าตงลืมแล้งไว้ตรง รอบสวน ปีนึงก็บางทีก็ได้สางมั่งไม่ได้สางมั่งก็มาทำรั้ว เราทำรั้วข้างข้างข้างๆเนี่ย กันแค่นั้นเองไม่ได้กันว่าไม่ต้องให้เข้าก็คือกันเป็นเขตแดนกันไว้ กิมซุงเนี่ยเป็นไผ่ที่ปลูกได้ง่าย หน้าฝนอย่างเนี้ย เราตัดลำลงมา ตรงไหนที่มีแขนงแล้วเห็นราก ออกรากอากาศ เราก็ตัดตรงข้อนั้นแหละ เอาไปฝังดินได้เลย ไผ่ในสวนนี้กิมซุงซื้อมาต้นแรกก็คือราคาสมัยนั้นยังแพงอยู่ ปลูกในอีกสวนหนึ่ง ที่ในเมือง ราคา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วหลังจากนั้นก็เราขยายพันธุ์ ใช้วิธีการแบบที่ว่า ก็คือพอมันต้นโตขึ้นมาเราก็ตัดตรง เอาไปฝังตรง ริมริมน้ำที่น้ำท่วมไม่มาก น้ำท่วมมันก็ไม่มีปัญหากิมซุงเนี่ย มันก็อยู่ของมันได้ พอรุ่งปีขึ้นมาเดี๋ยวมันก็แตกนะแตกหน่อแตกลำใหม่ นี่คือประโยชน์ของกิมซุง แต่กิมซุงเนี่ยมันก็มีข้อของมันก็คือว่าถ้าคนไม่ชอบหนามมันจะมีหนามแต่ก็ไม่ไม่ได้เยอะมาก ถ้าเราสางกอบ่อยๆ ตัดลำที่แก่ๆออกทิ้งก็หรือเอามาทำรั้วอย่างที่บอกเนี่ย ในส่วนนี้จะไม่มีรั้วที่มาจาก ลวดหนามหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่า เราถือว่าเราใช้ product ของในสวนเนี่ยเอาไปทำถ้ามีเวลาก็มาถึงตัดแล้วเอาไปกองไว้มีเวลาก็มาปลูกมามัดกับต้นไม้ ใช้วิถีแบบพอเพียง เพราะงั้นใครที่จะจะทำสวนป่าแนะนำก็คือว่า กิมซุงเนี่ยถ้าเกิดเราจะปลูกไผ่หลากชนิดเนี่ยกิมซุงเนี่ยต้องมีติดไว้ มันจะมีประโยชน์มาก ข้างในเราก็ปลูกไม้ที่มีไอ้ไม้ไผ่เช่นพวก ซางหม่นพวกอะไรต่างๆที่ที่เราชอบ ก็มีหลากหลาย เพราะโดยปกติแล้วคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือเขาเขาก็จะไม่เข้าไปลึกในสวน เขาจะอยู่ใกล้ๆตรงเขตแดน จะเห็นว่าสองแถว ด้านนอกติดถนนเนี่ย จะปลูกกิมซุงและด้านใน อีกแถวหนึ่งอาจจะมีปรับลายเป็นไผ่ตงมั่ง ซางหม่นบ้าง คอยดูกัน นี่เป็นต้นหนึ่ง เป็นซางหม่นแต่ว่า เนื่องจากอยู่ในที่ร่มอยู่ใกล้ต้นสักแล้วก็ต้นยางนา เพราะฉะนั้นโตช้ามากอะอายุนี่น่าจะสามปีแล้วตอนนี้ซางหม่น นี่ต้นเนี้ยอยู่ ตรงตรงขอบริมแดน ต้นอื่นจะส่วนมากก็จะจะเป็นกิมซุงอย่างนั้น อยู่กับใกล้กับต้นยางนาต้นนี้น่าจะประมาณอายุ สิบปี นี่ก็ต้นสัก ตรงริมแดน ก็แนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าคนที่จะปลูกสวนป่าแล้วก็ต้องปัญหาเรื่อง เอ่อเพลี้ยกระสอบเนี่ยใช้วิธีการแบบนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ ถ้อยทีถ้อยอาศัย เขาก็มาตัดเนี่ยอย่างอย่างที่เห็นเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ย เป็นรอยตัดรอยอะไรต่างๆเนี่ย เป็นฝีมือของเอ่อ เพื่อนๆที่เขาเข้าโดยไม่บอกนะฮะ กิมซุงไผ่ตงลืมแล้ง เป็นไผ่ที่น่าจะมีติดสวนไว้ หน่อดกแล้วก็ปลูกง่าย ทนแล้งไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไร ปลูกหน้าฝนรุ่งปีก็ได้ละ ขึ้นลำใหม่ละ แนะนำให้ปลูกในสวนครับ ขอบคุณครับ